4 ราศีดวงรับทรัพย์ ดวงเสี่ยงโชคมาแรง เดือนมิถุนายน 2567 นี้จับเงินก้อนโต ก่อนจะไปรับฟังว่ามีราศีอะไรบ้าง ให้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามคำทำนายดังกล่าว ถือว่าเป็นเรื่องความเชื่อ เป็นเรื่องส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลค่ะ 4 ราศีดวงโชคลาภสาดเข้ามาไม่ยั้ง มีแต่รวยดวงโชคลาภเดือนมิถุนายน 2567 ดวงรับทรัพย์ จับเงินก้อนโต ดวงถูกหวย เสี่ยงโชค ได้แก่ ราศีเมษ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 เมษายน ถึง 13 พฤษภาคม ชาวราศีเมษ ดวงการเงินชาวราศีเมษ มีเงินใช้ไม่ขาดมือ มีเงินเข้าหลายทาง ทั้งเปิดเผยและลับๆ มีผู้อุปถัมภ์ เงินได้มาง่ายๆ ยิ่งขยันยิ่งได้เงิน ถ้าเอ่ยปากขอจะได้เงินมากขึ้น ดวงโชคลาภดีพอสมควร ควรคุมรายจ่าย มีจ่ายหลายทาง บัญชีควรชัดเจน ถ้าเบอร์จ่ายให้คนขอหรือถูกหลอก จะเสียเงินอย่างน่าเสียดาย ราศีมิถุน ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 14 มิถุนายน ถึง 14 กรกฎาคม ดวงการเงินชาวราศีมิถุน ได้เงินจากงาน มีหลายเรื่อง หลายเงื่อนไขเข้ามา ทั้งเรื่องขาเข้าและขาออก อย่ามัวกังวล จัดอันดับให้ดี อะไรที่ควรจบก็ตัดจบอย่าพัวพัน เน้นสิ่งที่เหลืออยู่ จะลงตัวได้ดีในที่สุด มีโชคลาภเล็กๆ หรือใหญ่ก็ได้ในบางดวง ราศีกัน ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 กันยายน ถึง 16 ตุลาคม ดวงการเงินชาวราศีกัน มีรายได้ดี ฐานะมั่นคงขึ้นด้วย ควรหาวิธีลดเครียด กังวล ได้หุ้นส่วน ออเดอร์ สัญญาที่ทำเงินดี ได้เงินจากในนอกประเทศ ได้รถ บ้าน ระวังความวุ่นวายสับสนจากธุรกรรมการเงิน รายจ่ายที่กูกันเข้ามา ผิดพลาดจะเสียหายได้ มีโชคจากคู่ครอง ครอบครัว รถ บ้าน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ราศีพิจิก ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤศจิกายน ถึง 15 ธันวาคม ดวงการเงินชาวราศีพิจิก เริ่มพลิกฟื้น มีหนทางใหม่เข้ามา มีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่ แต่ต้องระวังความกล้าได้กล้าเสีย อาจทำให้สูญเสียขนาดใหญ่ด้วย ดวงนี้ทำอย่างไรได้อย่างนั้น ดังนั้นถ้าระวังก็จะรอดได้ ควรเก็บเงินเป็นทรัพย์สิน บ้านที่ดินจะเก็บอยู่ จะมีข่าวดี ดวงนี้มีโอกาสได้โชคลาภ เคล็ดลับเสริมดวงการเงิน 1. การทำบุญ หากคุณต้องการเน้นเสริมดวงชะตาด้านการเงินแบบเน้น แนะนำให้คุณทำบุญที่วัดริมน้ำหรือทำบุญเกี่ยวกับน้ำ อานิสงส์จะพัดพาโชคลาภเงินทองเข้ามาสู่ชีวิตคุณไม่ขาดสาย เปรียบเสมือนสายน้ำนั่นเอง 2. การเสริมฮวงจุ้ยโชคลาภ ถ้าจะให้ดวงโชคลาภปังขึ้น 200% แนะนำให้คุณหาต้นไม้มงคลมาวางไว้บนโต๊ะทำงาน บอกเลยว่าดีมากๆ โดยเฉพาะต้นไม้ตระกูลกวัก อันนี้ถือว่าดี เพราะจะเป็นการเสริมดวงเรื่องเงินเงินทองทองโดยตรง หากตรงกับราศีท่านใดให้คอมเมนต์เพื่อเปิดรับดวงได้เลยค่ะ